ขออะไรอย่างเดียวพอครับแค่กดตรงรูปกระดิ่งแล้วกดคำว่าทั้งหมดแล้วมาดูคลิปผมบ่อยๆจะมาช้าก็ได้นะครับ
หมายถึงโบ
มาก่อนจะเจอภายในครั้งสุดท้ายนะครับ
ว้าว
ก็คือแบบว่าเอิม
ข่วย
เห็นมีคนบอกว่าทำคลิปดีๆหน่อยสิเพราะคลิปมันสั้นไม่ค่อยนุก
นะ
พี่บอล
เซฟเตียงนะ
โอเค
ตอนเราเป็นราชาหน่อย
น้องเซฟเตียงนะ
save ไปก่อนเลยอ่าที่ พอเดินนะ
พี่เปิ้ล
นี่นี่นี่
เอ้ยเหี้ยพอเดินนะ
นี่นี่นี่
เอ้ยเหี้ยเรือลอยได้อุ้ยเมื่อกี้น้ำมันทะลุดินออกมาเรือลอยได้อุ้ยเมื่อกี้น้ำมันทะลุดินออกมา
วัน วัน
ไม่แบบพุ่งออกมาจากดิน
น้องวับ
ในบ้านพี่อยู่ไหนเร็ววะ
โอ้ย
บ้านพี่
ช่วยด้วยใครก็ได้
น้องก็ตกตา
ใครก็ได้ช่วยด้วย
อืมอืมอืม
ใครก็ได้ปรับน้อยเป็นราชาน้อย
นี่สามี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 
งั้นฉันก็ต้อง อืม
ได้ได้ได้
อ่ะ
อะไรมึง
บ้ามาตาย
ได้ได้
จนวิโรน้องปีแล้วเนี่ยโอ้โหครึ่งเลย
ตอนที่ตีรัวๆป่ะเอ้ยเย้
เยันยายันยายายา
เอ้ยเย้
ยันยายันยายายา
กลัวเราละสิ
ดีเออเอาตีเออจะตีพี่เออ
ไม่ได้ตีไม่ได้ตี
ไม่ได้ตีจริงด้วย
จะตีเออ
เข้าถ้ำได้เลยครับพี่น้องผมได้รับเย็น
จะตีเออ โอเคเข้าถ้ำ
นั่นนั่นมันรูขี้ไว้มันรูขี้ไว้ รูถ้ำ รูถ้ำที่ดีที่สุด ที่มีเม็ดขี้อยู่ในนั้นมีเม็ดขี้อยู่ในนั้น ไหนดูหน่อยกัดเอ้ยของไงย่านเนี่ยติดขี้มันด้วยเอ้ยของไงย่านเนี่ยติดขี้มันด้วย
นัดเป็นอะไรฟีดฟีดฟีดเดี๋ยวตอดตา ฟีดฟีดเดี๋ยวนี้
ทำอีกแล้วแม่ง
ไม่ได้ของพี่ปัน
หลายๆคนก็ถามว่าน้องนัทหายไปไหนไม่ได้ยินเสียงเลย
ก็อยู่นี่ไงอะ
น้องนั่นน้องนั่นน้องนั่นหายตัวหายตัวหายตัว
ไม่อ่ะ ไม่ได้มีใครถามหรอกพี่พูดแค่นั้นแหละ
หายตัวหายตัวหายตัว
ไอ้ตู้ไอ้ตู้
ตัวหายตัวหายตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมนั่นฟังนะ
ตัวหายตัวหายตัว
ตู้
น้องนัทก็แค่ตัวประกอบตัวหนึ่งที่วิ่งเล่นหายค่อยเอ้ยหายค่อยวะไข่ห้อยตรงเตง <laughs> พูดผิดเจอของหายากอันดับหนึ่งของโลก
เจอจริงหำเจอหำ
เจอเจอฐาน
เจอหำ
ฐานเป็นสิ่งที่หายากแต่พี่ก็ไม่ต้องการมันนะ
เจอหายากเนี่ย
มันเดิมมันเดิม
หายากแค่ขนาดลิงบาบูนยังต้องแย่งกันเลย
แย่ไปทำอะไรเหรอ แย่ไปทำก้อนหำอะ